หนึ่งสองสามสวัสดีครับพบกับรายการ Advanced Gamer ฮะ วันนี้เราอยู่กับเอ่อพิธีกรพิเศษ Infinity นะครับ ใช่ไหมครับ ขอเสียงหนะครับ
สวัสดีครับเอ่อฮัลโหลฮัลโหล
เสียงเขาอาจจะ เบาไปหน่อยนะฮะ ไมค์เผอิญไมค์เขาพังฮะ ปล่อยปล่อยอย่างนี้ไปครับ
ไม่ผมกาก
เออแล้วก็ Infinity กับ Dark Soul คนเดียวกันนะฮะ
<laughs>
โอเค วันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า เอ่อ map Search of for เอ้ย Search for Lost Aircraft นะฮะ คือ map จะเกี่ยวกับเครื่องบินตกนะฮะ นี่คือเครื่องบินแม่งโคตรเท่เครื่องบิน เครื่องบินนะฮะ เครื่องบินตกแล้วก็ เราต้องค้นหาผู้เอาชีวิตชีวิตผู้ผู้เหลือรอดนะครับ
รอด ผู้รอดชีวิต
Follow the Iron Block นะครับ Good luck for your adventure ห้ามบินฮะ ห้าม mod เราไม่ mod นะครับ ไม่มี mod เลยครับ โอเคครับ ไม่มี mod ครับ เออ เออทุบได้แค่เค แล้วก็ sand แล้วก็ขน อะไรวะ ขนแกะ เออ ห้ามทำลายบล็อกเฮ้ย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 ร้อนแรงร้อนแรง เกิดเป็นผู้ช่วยก็ยังกับไฟเออร์ เอา คุณ Infinity ครับ ตรงนั้นมีน้ำครับ เอาดับละ โอเค เอ่อ ห้ามเล่นเกินสี่คน แล้วก็ ห้ามเล่นน้อยกว่าสี่คน ไอ้ห้ามพยายามอย่าเล่นน้อยกว่าสี่คน Welcome to Search Lost Aircraft Map โอเค ในกล่อง โอ้กล่องกล่อง มึงมาเล่นเอาไป
หมดเลย
เอาไปเอาไปเอาไปเอาอันนี้ไปเถอะเอาไปแพ้เสร็จโจรนะฮะ มือไวเอออันนี้มือไว มือไวต้องได้ก่อนฮะ อุ้ยเสร็จโจร เสร็จโจร ไฟสั้นเอามาทำไมวะ เฮ้ยเพื่อน
นะ
คุณ Infinity ครับ ผมมียาอะไรให้คุณ เอาไปเลย
ยายครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
กิน
เดี๋ยวครับอ๋อครับ ไม่กินดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกกินได้เถอะครับพี่ผมอุตส่าห์ให้นะครับ
เป็นไวอาก้ารุ่นพิเศษเอง
เฮ้ยกินจริงเหรอ
อู้อู้อู้
โอ้โหก็รุ่นพิเศษครับอืม ทำให้คุณฟิปปิ่งปังเลยนะครับดูดิครับ
เออเออ
โอเคโอเคโอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไก่
เอ่อดาวเฮียฮะ ลงไปตรงนี้นะครับ ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เค ทุบแมน เอา
ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย
ตายแล้ว ผมไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยลงมา ลงมาครับคุณ Infinity ครับอู้ Well you are
อือ
มาละมาละ You are in Hippie Cave โอเค มีเคขุดนะ โอ้ go โอเคฮะ save point ไป save point ก่อนแล้วกัน Set not time set ปืดมาหลับ หลับสิวะ คน infinity หลับ โอ้เสร็จกูโอ้ โอ้ยค้างเออกด shift มากไป โอเค หลับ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 จะได้ตอนเช้าเลย โอ้โอเคฮะ
เออ เดี๋ยวไปตักน้ำกินก่อนครับ
อร่อยมากนะโอเค โอเค ไปทางนี้ครับ คุณ Infinity ครับ เฮีย แปะ อะไรอ่ะ ไม่มา โอเคฮะ มีสองทางนะฮะ over here ครับ ไปทางนี้ฮะ ทางนั้นไม่เกี่ยว อุ้ย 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 ปลาหมึก
ไม่เจออะไร อยู่ตีตีตี
ไฟมัน โอเค โอเค ไปตามทางต่อ เฮ้ยไปนึงไปนึงนะฮะ อย่าเพิ่งลงไป ขออุดน้ำก่อน เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาทำให้กับดักเขาเสียฮะ Infinity คุณ Infinity ฮะมาเลยฮะ อู้ เฮ้ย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  โอเคครับ คุณเชิญลงไปเลยครับ เรารู้คุณทำได้ฮะ
ทำได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเลยไปต่อก็ได้อะอยู่โอเค กูดเบอร์ มึงอยากถามมึงอยากสักถามว่ากูโอเค อีก ถ้ากูลงไปกูก็ไม่โอเคแล้วครับ แปลกๆนะ โอเคบายนะครับ เฮ้ยของ ขนมปังเสร็จกูจูยูยูยู มีหน้ามาให้ด้วย ไว้อุดลาวาตรงไหนวะ มาคุณ Infinity ก็ละ โอเคนะฮะ มันคือเหี้ยอะไรครับเนี่ย
วิทย์บานเนี่ยครับ
เฮ้ยทุบอันนี้ก่อน โอเคก่อน โอ้โห สุดยอดทุกเคเจอเอ็กแจ็คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว
คุณนักโซครับ
แล้วก่อนโลกอันแสนโหดร้าย
<laughs>
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ เกือบพลาดเนี่ย คุณก็อย่าควายเหมือนผมแล้วกันฮะ แล้วกันนะฮะคุณ Infinity โอ้โห น้ำโคตรเกะกะเลย ไม่น่าทุบออกเลย
ครับ ตอนนี้ครับ ผมได้กดทุกปุ่มนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ย มีปุ่ม
ที่มีอยู่บนกำแพง
เฮ้ยเชี่ยแม่ง ที เอ็น ที ป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเชี่ยไม่มีอะไรเลยนี่มา เคฮะ เจอเคเราต้องขุด เอาไอมาให้พี่อะไร เก็บ
เร็วครับ บัตรเยอะครับ เร็วครับ รอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งอ่า ดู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 ไม่ได้แดกกูลอกไม่ได้แดกกูไอ้ควาย
โอ้ โห
หรือว่าให้เขาให้ลงไปวะหรือเขาให้ลงไปฮะ
เกือบไปแล้ว ผู้ความเท่าเทียมว่าผมจะไม่ใส่
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย เฮ้ยเพื่อความเท่าเทียมใช่ไหมฮะผมแต่แต่ผมใส่ฮะ
ใส่แค่ หมวกแถม ไป
ชิง อ่าเราสงสารเราให้รองเท้ากับกางเกง มันต้อง เอ๊ะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีวงจรฮะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถส่งถึงได้ เฮ้ย
กดหมดทุกสวิตช์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือว่าเราต้องลงไปครับ คุณดักโซ ลงไปเป็นกับผมนะ
ผมเออ มา
เฮ้ย น้ำก็มีนี่หว่าคุณ
โอ้ย
คือสรุปเขาเอาสวิตช์มาหลอกควายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็หลอก
เออใครแม่งโดนหลอกนี่แม่งโคตรโง่เลย กดอยู่ตั้งนานเดี๋ยวเหี้ย
เฮ้ยพูดโทษเลย
Follow Iron Block Hero Bar is Hero Bar is me โอเคฮะ มือสัสๆนะฮะ ไม่น่าจะใช่ทางไปต่อนะ เพราะเขาบอกว่า follow the iron block iron block ก็เสิร์ฟมาตามตรงนี้นะฮะ เฮ้ย นี่ไง โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ถึงเขาว่าถึงเขาเรียกว่ามันนะฮะ แล้วก็ให้เชนมา
อะไรครับแค่แค่ลาวากากาครับมันแค่แค่ลาวากากาลงไปเลย
เฮ้ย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 อ๋อ save save your item นะฮะ เอา item ใส่เข้าไป เขาเขารู้ว่ามึงต้องตายอยู่แล้ว แล้วก็ไปได้เลยเพื่อน
เพื่ออะไรเนี่ย
เอาก็เอา
คุณ
item ไว้ตรงนั้นก่อนไง เฮ้ย เออ ละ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 กูเอาไอซ์ใส่เนี่ยทำไมทำไมกูไม่วางไอซ์แล้วทุบให้เป็นน้ำวะ น่ะอย่างตอนเช้าอยู่ โอ้ยเข็มผิด
ทำ
โอเคฮะ หลับ อ่า มันเทอร์เนบี้อีก
ไม่โหดเลย
เออ ชิบหายครับ คุณดักโซ เอาเป็นว่าไปกันคนละตาก่อนฮะ เออ คุณไปก่อนเลยครับ
เออแล้วจะไปไงโอ้โห
นี่ไง กระจกตรงเนี้ย กระโดดขึ้นให้ได้ดิ เอื้อ เอื้อ เราจะช่วยซ้ำเติมเขานะ เอื้อ เสร็จกู
ไปตายในน้ำครับ
โอเค เดี๋ยวที่พีมาให้ เอ้ย Infinity แปะ โอเคฮะ เราจะทิ้งของไร้สาระอ่ะ ผมจะให้นี่ฮะ อุ้ย
โอ้โหครับขอบคุณมากเลย
อย่าพึ่งนะฮะ แปะ อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา น้ำมันกากไปนะฮะ ตักลาวาได้ปะวะ ตักไม่ได้ เอาไปแดกเล่นนะฮะ
โอ้สุดยอดเลยโอ้โห
เอาไปเถอะ มันไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการ มา เดี๋ยวเขาเนี้ยแหละ เฮ้ย เออโอ้โห เป็นไงล่ะ สเต็ปเทพ เป็นไง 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 ทำไม่ได้เลย เออ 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 มา เออ โอเคฮะ อย่าเพิ่งไปครับ ผมจะ ที พี อี ไปก่อน
อ่า หามา
โอเค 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 ตอนนี้คนดักโซเชิญเลยฮะ แดกเพื่ออะไรฮะ เดี๋ยวทิ้งให้กูอีก
ดื่มน้ำดื่ม
มา มันเป็นของขลังนะฮะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่กิน ไม่กินมีโอกาสตายได้ กระโดดเลยพี่ เอา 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 อ๋อ คุณริวเขามาเสือกด้วยนะฮะ โอเวอร์โหลดอีกที โอเคฮะ
ครับคุณริวครับ มา
ซี พี เอ่อ เอ็ม พี เอ้ย พี นี้ที่เปลี่ยนชื่อบ่อยทำไม อุตส่าห์ชิม พี เอ ชินดักโซแล้ว อ่ะ อันนี้ไป
อืมหมอทิพย์
ฮะ คราวนี้ใครไปอีกเนี่ย เออ ผมไม่รู้อะฮะ ใคร ปล่อยมันไปฮะ เอ้ย โอ้ย ไม่ได้แดกล็อก เฮ้ย เออ เป็นไง เฮ้ย อุ้ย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 ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ยกป้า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  เดี๋ยวผม ที พี มานะฮะ ทีพี
นะ ว้าไปเหรอทำไมเลวแบบนี้
ฟีนี้ ที่บอร์ดเยอะ อ่ะ พิมพ์ผิดอีก ที พี เอ็ม ฟี นี้ ที่ บัตเยอร์ โอเค แมะ โอเคฮะ เสร็จปุ๊บก็ทวงของในกล่องคืน ดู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  ปุ๊บปุ๊บ
คุณบัตเยอร์ครับผมจะให้คุณดูอะไร
แล้วทำ ฮะ
หมดครับ
จุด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  เออ คือเขาคือใครผมก็ไม่รู้นะฮะ เราอย่าไปยุ่งกับเขา ปล่อยเขาไป ใครวะ
กัน
โอ้ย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 ร้อนแรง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 
อืม
หลับไปแล้วนะฮะ โอเคฮะ เราจะไม่เสี่ยงลงไปนะฮะ ที่อยู่ข้างบนนี้พอ ที พี โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยตบหัวพ่อ โอเคนะฮะเดินมานะฮะ follow the iron เนาะอุ้ยลาปีลาซูลี่ โอ้โห ซอมบี้ซอมบี้ไม่ เออคอยฟินิตี้ครับคนฉลาดนะฮะเขาจะมี Ender Pearl แล้วก็อ่า โอเคฮะกลับมาอีกครั้งนะฮะ
ทำไมเหอะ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 
เออไอเชี่ยนี่ฮะไม่กูไม่ถ่ายมาอ่ะเออลากมือเข้ามาเลยคือไอเชี่ยนี่เขาคอมมาฮะก็เลยลากเขามาถ่ายด้วยนะฮะ อ่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ถึงตรงนี้ฮะ คุณเดินไปซอมบี้จะตามคุณตามหลังมาเต็มเลยคนฉลาดเขามี Ender Pearl กันแล้วก็ปาไม่ ห้องระเบิดไปแล้ว โอเคฮะ ผมจะรอคุณอยู่ตรงทางช้างเผือก
โอ้
เชิญเชิญตามมาเลย
ซัน เออ
ข้างหลังมึงอะอินฟินิตี้ฮะ
โอ้ย
โอ้ยแหลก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 
เอ้ย
ขอโชคดีฮะ ที่แน่ๆผมรอดแล้วคนนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออ เอ้ยคุณอินฟินิตี้ฮะขึ้นเลยฮะ ไม่ต้องสนใจคุณโอเวอร์โหลดนะคือคุณโอเวอร์โหลดเขา call มา call Skype มาเฉยเลย ก็เลยต้องเออเออแหลกแหลกจับลากเขามาด้วยนะ มามามาขึ้นมา
ไม่เคยจะชวนอ่ะไม่เคยจะชวนอ่ะ
เอ้าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยจะชวน
พอ ที พี มาฮะ
เออแน่นอน
โอเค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 มาอยู่ตรงนี้ก่อนโอเค good work อู้อู้อู้แหลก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 
ไม่เคยจะชวนอ่ะไม่เคยจะชวนอ่ะไม่เคยจะชวนอ่ะเหี้ยโอ้กระตุกกระตุก
เฮ้ยอย่าตีดิอย่าตีอย่า
อ่ะปะ
save point
จะ save มา
ไม่ต้อง save หรอกตายคือตายเว้ยโอเค good work
โอ้ ที่ save เขามีไว้ให้พวกไก่เขา save กัน
เฮ้ย
เออ
<laughs> ควายควาย
ทำไมอ่ะ
คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันต้องกระโดดอ่ะไม่งั้นขึ้นไม่ได้
เออ เฮ้ยล้อเล่นมันต้องกระโดดออกมาเว้ยถึงจะเอาได้
เอ้ยขุดเคขุดเคระวังด้วยนะเว้ย โอเคนะฮะ
ลาก่อน เหี้ย
โอ้ครับผมเจอทางสว่างครับ
โอ้ทางสว่างเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
<laughs>
คือเราไม่รู้ว่าทางไหนผ่านนะฮะมันอาจจะมีน้ำแล้วมันอาจจะไอ้นี่ก็ได้เป็นไงฮะทางสว่าง
มันคือทางสว่างอย่างแท้
อ๋อเหรอ
อ๋อฮะอ๋อเหรอฮะอืม อย่าไปสนใจเลยบ้านเร็วนะครับบ้านเร็วเออใบไม้มันเป็นอย่างไงนะฮะ โอ้แหลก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  ไม้เป็นอย่างไงฮะคือใครพูดเที่ยได้ยินหมดเลยเฮ้ยของมึงอะอยู่ไหนกัน
ทีพีไปหน่อย
โอเคฮะ ที พี Infinity to what เยอะโอเคฮะ เหมือนเร็วจะ เอ้ย เอ้ย เออ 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 ผ่านได้ละ โอเค ทางนี้คืออันไหนนะ อันนี้ทางสว่างใช่ไหมฮะ ทางสว่างแล้วนะฮะ
โอเคกูกลับมาแล้ว
อ่ะ ไปเลย
สว่างแน่เหรอ
ไม่รู้ โอเคครับ
<laughs> โอเคเหรอ
ไปเลย ไปไปมา เอ้ย คนเร็วครับ คนเร็วฮะ คนโอเวอร์โหลดฮะ ไอ้เชี่ยน่ะเฮ้ย โชคดีนะเพื่อน ไม่ต้องบินนะ The girl too hard โอเค T P overload Z to but เยอะ T P
กูพิมพ์เสร็จก่อนวะว้าฮ่าฮ่าเฮ้ยแชมป์เดินดิเดินดิอย่าไปหน่อย
โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
เพื่อ ลงไปสิวะแม่งไม่ลงเอาโอ้ยเซ็งเลย
มึงมึงมาลงหลุมนี้กูลงหลุมนี้โอเค
มึงก็ลงเองดิเฮ้ย
นี่ครับ
น้ำสั่นกูกล้า ไอ้เหี้ย
เอ้ยคน Infinity ครับ ผมรู้คุณทำได้ มึงอย่าเอะอะก็ใช้กำลังสิฮะกูมีนี่นะเว้ย
ดูนี่แหละได้นะครับอุ้ย เออ
โอเคฮะ แสดงว่าทางนี้เป็นทางที่ถูกนะฮะ เฮ้ย เชี่ย
มันไม่มี
เออ
โอเคฮะ สมัยครั้งฮะ หลังจากที่ตอนนั้นตายหมู่ไปแล้วก็ลงมันทุกหลุมฮะ เราก็มาสำรวจเรียบร้อยฮะ เราก็พบว่า
โทรมาชวนแม่ว่าจะไปซื้อเครื่องสำอาง
มันเป็นหลุมหลอกฮะ มันไปทางนี้ต่อได้
วันนี้เหรอเออ
ฮะ
I think some shade is around here somewhere.
Some chest around here มี chest อยู่รอบๆนี้
เฮ้ย
อุ้ยเจ็บกูเชี่ยนี่พ่อมึงนะ
ตะวันนาก็มีขายตุ๊กตา
โอเคปล่อยมันไว้ฮะ เฮ้ย อ๋อ
โอ้โอ้
follow the iron block ไป
โอ้
รอรอ infinity มีอะไรไหมฮะ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นไม่ได้อีก เอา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 ทุบบล็อกเขาอีก กดเขาทำทุบไอ้นี่ก็ทุบ เอ้าคุณคุณ infinity
ไม่มีหลักฐานเลย
โอ้ save point ฮะ มา มาตรงนี้ก่อนฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ จะมีตาม iron block มา มาตรง save point ครับ
กระตุกครับ
มีได้ตั้งหกร้อยน่ะเร็ว
อืม
โอเคครับคุณ Infinity มาฮะ คุณโอเวอร์โหลดฮะ
ว่าเป็นคนทำงานหาตังค์
คุณโอเวอร์โหลดครับ บ้านคุณนี่แม่งโคตรไอ้นี่เลยฮะ
เลี้ยง บ้าน ดีเนาะ
น่ารำคาญ อ่า almost almost
ไม่มีใครทำงานไง เพื่อนมานี่ไหมอ่ะ
โอ้ good good good
หรือ ว่าจะไปเจอกัน
some part of plane is here โอ้โห คือเราจำไอ้แบบนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องบินตกนะ ถ้าคุณโอโดเขาไม่น่าจะรู้ คือเครื่องบินมันจะตกตรงนู้นประมาณสิบปีแสนข้างหน้า แล้วมันจะเด็นมาเสกกระเด็นถึงนี้เลยนะ
เออโทษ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 เครื่องมันกระตุก
โอเคฮะ มีสามทาง โอเค สามคนพอดี ใครจะไปตรงกลาง เฮ้ย อย่าเพิ่ง อ่ะ เร็วไปตรงกลาง ซ้ายไปทางซ้าย โอ้ Infinity ทางซ้ายครับ ผมไปทางขวา
โอ้ยใครมันจะผ่านไปได้วะเออเมื่อ
เฮ้ย
เออ
โอ้ของโอ้ของผมเนี่ยเขาวงกตเลยอะฮะ ทางแรกนะครับ ทางแรก เออ ไปทางแรกตลอดนะ
ไม
เผื่อ่ใช่
ไม่ไม่
เขาวงกตวะ
กลับมาแล้ว
มาเอาผมทำเหี้ยอะไร
<laughs>
แย่แล้วครับ
ทำไมฮะ
ผมมันติดอยู่ในห้องในห้องหนึ่งที่มีสัตว์
นั่นนะฮะ
อ่า
สู่เขานะ
เกิดซอมบี้เกิด
โชคดีนะพี่ อ่ะ
เออ
Infinity knock out ไปแล้วนะฮะ ถึงตอนนี้ยังไม่ตาย มันคือการคาดการณ์ล่วงหน้านะ โอเคฮะ ทางนี้นะฮะ
เฮ้ยเจอทางแล้วเว้ย
ไม่ใช่แค่ทางออกนะฮะ ทางเข้ากูยังไม่เจอเลยฮะ เฮ้ยเจอ
เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ย you very luck light เฮ้ยออกมาได้แล้วเฮ้ย
พิกัดครับ บอกพิกัดหน่อย ไม่เอา ที พี เลย
ที พี overload เฮ้ยไม่ใช่ ที พี Badger ดิ
อือ
Badger to
แต่
overload
อ่ะ พิมพ์ผิดอีก อ่ะ ที พี ผมไป
เออเดี๋ยวผมมานะครับ
ที พี Infinity to Overload
ทีวีผมไปด้วยเอ้ย
โอเคฮะ เราจะเล่นต่อโดยไม่มีคน Overload นะฮะ โอเค ไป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 กันต่อ เออโอเคไหม good โอเคฮะ ดึกแล้วเสียตรงนี้ดีกว่า อ่ะคุณ Infinity ฮะ มาฮะ อย่าไปทางนั้นฮะ ไปทางออกฮะ คุณก็เสือกเข้าไปทางอันนั้นอีกนะฮะ <sighs> โอเคฮะ ผม ที พี คุณออกมาเลยนะฮะ โอเคนะฮะ
ฮัลโหล
มาทางนี้นะครับคุณ Infinity
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาฮะคุณ Infinity ฮะ
เออ
เออไอเฮียแชมป์โชคเลื่อนนะเว้ยไปแล้ว
นะฮะ การไปโดยง่าย ง่ายเกินไปแล้วนะฮะ สรุปพี่เขาจะมาทำไมฮะ โอเคครับ เราก็มาถึง part สุดท้ายแล้วนะฮะ ให้ดาบมาใส่พร้อมเลย save ก่อนครับ เออ Infinity save ก่อนครับ save พร้อมกันเลย เพื่อความปลอดภัยจะได้เช้า ซอมบี้จะได้ไม่ค่อยเกิด โอเคฮะเช้าแล้วฮะ นะใจเย็นโอเคฮะ Welcome to the end part สุดท้ายฮะ โอ้ไม่มี overload แล้วรุ่นหูขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ปีนต้นไม้มาเลย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังร่วง โอเคฮะ ให้ไอซ์มาด้วย ไอซ์นี่แม่งโคตรลื่นเลย ระวังล้นร่วงไปนะฮะ เออเออ มา Infinity นำนะฮะ โอเค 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 เมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย โอเคฮะ เอ่อ ท่านผู้ชมครับ บางคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณ Infinity ฮะ คือหมายเขากากฮะ ย้ำอีกครั้งครับ ไม่แม่งกาก
ไม้มันก็
ก็เอาเป็นว่าฟังผมบ่นคนเดียวไปนะฮะ เชี่ยวอย่ายากไว้แล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลื่นเกือบไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยชัวไม่แดกกูล็อกอึ๊กที่เดกาวทูฮาน
ได้
โอเค เปิดแม่งตลอดใช่ไหมโอเคดีนะฮะ ที่เซฟไว้ จะได้ไม่ต้องตาย เออ จะได้ต้องไอ้นี่บ่อย เล่นบ่อย เฮ้ยยับแม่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  โอ๊ย อุ้ยได้ดาบด้วย แสดงว่าดาบเก่าที่ตายนะ เลยเลยเออ หัดวิ่งหน่อยสิฟ้า
ผมวิ่ง
โอเค ผ่านถึงตรงนี้แล้ว ใจเย็น เฮ้ย โอ้ ใจเย็นเย็น นี่ เล่นเพื่อได้อรรถรสเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮะ โอเค มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงข้างบนใช่ปะ อ๋อ โอเคฮะ คุณ Infinity ฮะ หายไปแล้วฮะ อยู่ไหนครับ คุณ Infinity ครับ
ครับ
อ๋อ ยังอยู่ใช่ไหมฮะ พี่ครับ พี่ พี่ไปทำอะไรครับตรงนั้นนะครับพี่ พี่ว่างจัดเหรอฮะ
เออโอเคครับ ไปครับ
โอ้โห
ดูเขาคุณโรเจอร์
ถ้าไม่ได้จริงๆนี่เราอาจจะต้องตัดคลิปนะฮะ
เขานะเพื่อน
เอ้ย เออ โอเคฮะ คราวนี้แหละตอนสุดท้ายแล้วทำไมได้นะมึง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรก็
เฮ้ยอย่าเร็วดิ แม่อย่า เฮ้ยพอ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 เลิกเลิกเฮ้ย
<laughs>
โอเคฮะคราวนี้คือตาคือจบนะฮะคราวนี้คือตาสุดท้ายแล้วอุ้ยเกือบ โอเค ไม่ต้องใช้ดินแล้วนะฮะคราวนี้คุณ Infinity เอ Infinity โชว์เทพ ลุยวิ่งวิ่งวิ่ง run for your จบนะฮะ เออ เอ่อ โอเคครับเนื่องจากไม่สำเร็จสักทีเอ่อเป้าหมายตรงนู้นนะฮะเราทำไงครับเราจะมาฟัดโลด้ากันนะฮะ
Dragon Ball.
โอเคครับเนื่องจากเมื่อกี้คุณ Infinity ฟัดโลด้าผมขึ้นมานะฮะโอเคครับแล้วคุณ Infinity เขาก็ฟัดโลด้าตัวเองขึ้นมานะครับ เอ่อทำได้ไงฮะไม่รู้ฮะโอเคครับอย่ารู้เลยนะครับไม่มีการบินครับไม่มีการ game mode ไม่มีการ ที พี ใช่ไหมครับคุณ Infinity
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยไม่ใช่ครับไม่มีฮะโอเคฮะทางต่อไปรู้สึกจะไปทางนั้นฮะคุณ Infinity กระโดดไปก่อนเลยฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมช่วยฟันโลด้าข้างหลังด้วยฮะจะได้ไปไปไกลขึ้น ไปเลยพี่ วิ่งแล้วกระโดดเลยฟันโลด้า นะที่หลับไปแล้วนะฮะที่เดอะกาวทูฮาร์เอ้ย นี่โอเคฮะผ่านฮะ โอเคทีพีมาแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย ทุกกลัวพ่องเหรอ
โอ้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เย็นเย็นรอผมด้วย อ๋อ ที พี บัตเตอร์ to infinity โอเค โอเคฮะอ้าวโอเค โอเคเรามาอยู่ตรงนี้ฮะเรามา You win โอ้ผ่านแล้ว Thank you for paying. Don't forget call your point อ๋อ point <laughs> ไม่เหลือสักอ่ะเอ้ยเอ้ยไม่โกงฮะไม่เหลือสักไม่เหลือสัก point ฮะ Maybe อ๋อ make map by ครับ make by โอเคฮะเราจะมาดูหน้าสุดท้ายนะโอ้โหเพื่อเรารอดชีวิตนะฮะ แม่ คน Infinity ฮะเข้ามาฮะเราจะมาจบฉบับแบบ Advanced Gamer นะฮะ
พาพวกไก่
ชวิง ที เอ็น ที โอเคฮะ เอ่อ Redstone พร้อม ที เอ็น ที พร้อม ค่าดีครับ คนเคย Infinity ช่วยค่าหน่อย เฮ้ยเกะกะว่ะแตง for pay พ่อมึงอะกูกำลังมัน เฮ้ย โอเคฮะ จบคลิปนะฮะ ตู โอเคฮะ จบคลิปเอาจบคลิป
จบจริง
ฟัดโลดอ
เออ
ฟัดโลดอ ดักกันบอลโอ้โห
ใส่ว่าเอาธนูมาจากไหน
อะไรนะ
เอาธนู